เอ้าใครมาน่ะ
จะเอ๋
จ้าอ
ใครมา
ี
เออทำไมหน้าบูดเพิ่งตื่นแล้วลูก
เพิ่งตื่นเหรอ
หน้าเพิ่นขมำ
นี่
หน้าเพิ่นขมำลงพื้น
นี่ไปทำอะไรมา
อันพี่เหมียวเพิ่นจับแขนหนึ่งแล้วก็โทรศัพท์แขนหนึ่ง
เออ
วันนี้เพิ่นหลุยลงปึ๊บก็เลยไห้
เจ็บป่ะล่ะ
ไห้กา
ดูดูนี่ดูนี่
ตอนนั่งอยู่ป่ะ
หนูหนูออกมานี่หน่อย ไปไหนหมดล่ะ
โตอยู่เทิงเบาะแต่ว่าอยู่มินนะพอลงก็เลย
อืม
ออกมาหน่อยออกมาหน่อย
ลง ไหนอะ
ออกมาหาพาขวัญหน่อยเร็ว เอาบ่ออกมาเลยวะ มาหันออกมายัง มืออื่นมาเกียร์นมมันเนี่ยเด้อบิว
ได้
ห้องเลยซื้อ เบาเลยเบาให้มันได้ยินเสียงมันสิจำได้
มาออกมาเร็ว
มาหาพาขวัญ
มาเร็ว
มามามาหาพาขวัญ
หน่อย หาพาขวัญหน่อย
จับมันเลยมันถือกิน
มาออกมาเร็ว
หาพาขวัญหน่อย
โอ้
<laughs> สามตัวไปอยู่น้ำกัน
โอ้
เอออะไร
เทเลยเทเลย เทเลยแหมว่าต้องยามันเจ็บประดัดดอก
อืม
เออ
พาขวัญ
ปล่อยไว้
อ่า
ว้า พ่นพ่นพ่นไปหาสู้คิว
เออโอ้ยยานยาน
ย่านย่านก็เป็น
โอ้ตกใจเลยลูก
โอ้ขวัญขวัญมากูขวัญมากู
ตกใจ
อีหลาตกใจติลูก
ไหน นิน เพชรนินจินดา
อืมไหนอะไร
นิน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 
โอ้ยยาน มันเป็นตัวประหลาดมันเป็นตัวประหลาดยาน
ซื้อโอ้ จินดา ไม่เกี่ยว
ย่านมาเป็นกัน หลาย่านมาเป็น อืม นี่ไงพาขวัญมาหาเนาะ พาขวัญมาหา นะฮะ ไม่กลัวหรอก